สวัสดีครับ มื้อนี้ก็วันที่ 9 กุมภาพันธ์ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ อีก 5 มื้อก็ถึง 14 กุมภา วันวาเลนไทน์แล้วครับ ครับ วันนี้พระครูอาทรวนกิจครับ เพิ่นเป็นเจ้าคณะอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับ เพิ่นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มาดูเรื่องจะจัดงานนี่แหละครับ เรื่องจะประดับตกแต่งให้ความสวยงามแบบใด จะประดับแบบใดให้สวยงาม ใส่วัน 14 กุมภา วันวาเลนไทน์ครับ ครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวครับ ไม่ผิดหวังนะครับปีนี้ เพราะว่าปีนี้บัวสวยงามมากครับ จากบัวสวยงามแล้วก็มากกว่าทุกปีครับ บัวมองจากท่าเรือนี่ลงไปแล้วก็หาดหนองหานนี่จะแดงสวยงามเลยครับ เพราะว่าบัวปีนี้มากกว่าทุกปีครับ ไม่ผิดหวังกับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมครับ สำหรับวันที่ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์นี่ ขอเชิญชวนนะครับเด้อ มีจดทะเบียนให้คู่บ่าวสาว คู่รัก คู่รักนั่นล่ะครับ 10 คู่รัก 14 กุมภาครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวครับ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์ ไม่ผิดหวังครับปีนี้ บัวงามกว่าทุกปีครับ สวยงาม เฮามองจากท่าเรือลงไปนี่ แดงสวยงามครับ ขอเชิญชวนนะครับเด้อ ท่าดอนคงทะเลบัวแดงครับ